<laughs> มันถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่ไอ้คำว่าเกรงใจเนี่ยจะไม่ถูกเอามาใช้พร่ำเพรื่ออีกต่อไป โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะกับเรื่องอธิปไตยของเราเอง ไอ้ปฏิบัติการฟ้าแลบที่หนองจานครั้งนี้ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การขอคืนพื้นที่นะครับ แต่มันคือการสั่งสอน สั่งสอนกันด้วยภาพที่โคตรจะชัดเจนที่สุด ว่าแผ่นดินไทยไม่ใช่เรื่องที่จะมาลองดีได้อีกต่อไป และดูเหมือนว่าอาจะมีคนเพิ่งเข้าใจบทเรียนนี้อย่างเจ็บปวดเลยทีเดียวครับ เอาละเรามาดูกันชัดๆเลยนะว่า บทเรียนบทแรกที่ประเทศไทยของเราจัดให้เนี่ยมันเป็นยังไง ภาพที่คุณต้องนึกตามผมเลยนะ คือที่ตลาดหนองจาน จากเดิมที่มันเคยเป็นพื้นที่ที่แบบ โอ้ยใครๆก็เรียกว่าแดนสนธยา เป็นพื้นที่สีเทาๆ ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความไร้ระเบียบ แล้วก็ผลประโยชน์ทับซ้อนสารพัดรูปแบบเลย ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ ใครอยากจะขายอะไรก็ขาย มันเป็นภาพที่เราเห็นกันจนชินตามาหลายหลายปี ใช่ไหมล่ะครับ แต่ภาพพวกนั้นน่ะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ มันถูกลบหายไปในชั่วข้ามคืน ณ วินาทีนี้เลย พื้นที่ตรงนั้นถูกแทนที่ด้วยความสงบเรียบร้อย ภายใต้การควบคุมของทหารไทยแบบเต็มรูปแบบ <laughs> นี่ไม่ใช่การซ้อมนะ ไม่ใช่การจัดฉาก แต่มันคือปฏิบัติการจริงที่เกิดขึ้นแล้ว แถลงการล่าสุดจากกองกำลังบูรพาที่ออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย เขาใช้คำได้แบบโคตรชัดและเด็ดขาดมาก นั่นก็คือการจัดระเบียบขั้นสูงสุด และกติกาเหล็กที่ประกาศสิทธิ์ลงไปก็คือ จากนี้ไปผู้ที่จะทำการค้าขาย ประกอบกิจการ หรือพักอาศัยในพื้นที่ควบคุมได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นเองครับ คุณฟังไม่ผิดเลย สัญชาติไทยเท่านั้น คำคำนี้มันเหมือนเป็นเส้นขีดที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ เป็นการตอกย้ำลงไปบนแผ่นดินเลยว่า นี่คือบ้านของฉัน และในบ้านของฉันก็ต้องใช้กฎของฉัน มันคือการยุติไอ้พื้นที่สีเทาที่มันคาราคาซังมานานแสนนาน ให้กลายเป็นพื้นที่สีขาวที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างสมบูรณ์แบบ และผลลัพธ์มันเป็นยังไงเนี่ยล่ะครับ ก็แง่ละสิ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่เคยตั้งแผง เคยทำมาหากินกันอย่างอิสระโดยไม่มีการควบคุม ก็ต้องถอยร่นออกไปจากพื้นที่โดยทันที บรรยากาศของความอลหม่าน เสียงดังโหวกเวกโวยวาย การชิงดีชิงเด่น มันหายวับไปกับตาเลยครับ ถูกแทนที่ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ผู้ประกอบการคนไทยสามารถทำมาหากินได้อย่างสบายใจ ปลอดภัย และอยู่ภายใต้กฎหมายของบ้านเราอย่างแท้จริง นี่คือภาพที่คนไทยในพื้นที่และคนไทยทั้งประเทศ รอคอยที่จะได้เห็นมานานแสนนานเลยนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมต้องมาทำอะไรที่มันเด็ดขาดเบอร์นี้กันในตอนนี้ด้วย ก่อนหน้านี้ทำไมถึงปล่อยให้มันเรื้อรังมาได้ตั้งนาน ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ ว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือนึกอยากจะทำก็ทำนะ แต่มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดลงแล้ว มันเป็นผลมาจากการสั่งสมของปัญหาที่มันกัดกินความมั่นคงของบ้านเรามาอย่างยาวนานเหลือเกิน ลองคิดดูดิ พื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องการค้าขายอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นเหมือนศูนย์กลางของปัญหานานาประการเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย ที่ใช้ช่องทางนี้เป็นเหมือนประตูหลักในการทะลักเข้ามาในบ้านเรา ปัญหายาเสพติดที่ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดพักยา และกระจายยาที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก ไหนจะเป็นเรื่องของสินค้าหนีภาษี สินค้าผิดกฎหมาย และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ การเป็นแหล่งซ่องสุม หรือเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติหลายๆ รูปแบบเลย ปัญหาเหล่านี้มันเหมือนเนื้อร้ายครับ ที่ถ้าเราไม่ตัดสินใจผ่าตัดมันออกไปในวันนี้ มันก็จะยิ่งลุกลามกัดกินประเทศของเราไปเรื่อยๆ จนอาจจะถึงจุดที่รักษายากเกินไปแล้วก็ได้ ดังนั้น การตัดสินใจที่เด็ดขาดในครั้งนี้ มันจึงไม่ใช่การรังแกใครนะครับ แต่มันคือการปกป้องบ้านของตัวเอง คือการรักษาผลประโยชน์และความปลอดภัยของคนไทยทุกคน ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลและกองทัพอยู่แล้วนั่นเองครับ
แล้วความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราลุกขึ้นมาผ่าตัดใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจของฝ่ายความมั่นคงของไทยอย่างเดียวนะ แต่มันมีข้อมูลเชิงลึกที่น่าขบคิดตามมาด้วย มีบทวิเคราะห์ล่าสุดเลย จากสถาบันที่ศึกษาเรื่องความมั่นคงโดยตรง เพิ่งออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานี่เอง เขาชี้เป้าตรงกันเลยว่า สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ที่หนองจาน มันคือการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของไทย ครั้งสำคัญเลยทีเดียว พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คืออาจากเดิมที่ท่าทีของเราอาจจะเป็นในลักษณะของการตั้งรับ หรือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมาโดยตลอด คือเกิดเรื่องทีนึงก็เข้าไปแก้ทีนึง มันก็เลยไม่จบไม่สิ้นสักที แต่มันครั้งนี้มันแตกต่างออกไปครับ ท่าทีของเรามันเปลี่ยนไปเป็นการควบคุมเชิงรุกอย่างเต็มตัว การควบคุมเชิงรุกที่ว่านี้ก็คือการไม่รอให้ปัญหาเกิด แต่เป็นการเข้าไปจัดการที่ต้นตอของปัญหาเลย เข้าไปกำหนดกติกาใหม่ ขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจน และบังคับใช้กฎหมายของเราอย่างจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อตัดวงจรของปัญหาทั้งหมดไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้อีก ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญในการตัดสินใจ และที่สำคัญที่สุดคือ มันต้องมีพลังมากพอที่จะทำให้ทุกคนยอมรับในกติกาใหม่ที่เราตั้งขึ้นมา และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะมันไม่ได้มีแค่ปฏิบัติการบนภาคพื้นดินเท่านั้นเองครับ ในขณะที่ทหารไทยของเรากำลังคุมเข้มสถานการณ์ที่ชายแดนหนองจานอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเอง หากเราลองเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในพื้นที่ภาคตะวันออก ในช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะเลยนะ เราจะพบกับภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจและทำให้คนไทยรู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือภาพของฝูงบินรบสมรรถนะสูงของกองทัพอากาศไทย ที่กำลังทะยานฟ้า เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับเครื่องบินรบของมหามิตรอย่างสหรัฐอเมริกาครับ ใช่แล้วครับ นี่คือการฝึกซ้อมรบร่วมกันครั้งสำคัญประจำปี ที่มีการประกาศตารางการฝึกออกมาอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันก็เป็นการฝึกซ้อมตามวงรอบปกติไม่ใช่หรือเปล่า จะเอามาเชื่อมโยงกันได้ยังไง แต่ในโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทหารแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยครับว่า ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญ การเลือกพื้นที่และช่วงเวลาในการทำการฝึกซ้อมรบร่วมกัน มันมีความหมายซ่อนอยู่เสมอครับ มันคือการส่งสารที่ไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว แต่กลับดังและทรงพลังยิ่งกว่าเสียงใดๆทั้งหมด การที่พญาอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกา เลือกที่จะมาสยายปีกบนท้องฟ้าของม่านเราในจังหวะเวลาเดียวกับที่เรากำลังดำเนินมาตรการขั้นเด็ดขาดที่ชายแดนพอดิบพอดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพตามปกตินะครับ แต่มันคือการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนที่สุด เป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า การตัดสินใจของประเทศไทยในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจระดับโลกอย่างเต็มที่นั่นเอง ภาพที่เกิดขึ้นมันจึงเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ข้างล่างบนพื้นดิน คือความเด็ดขาดของทหารไทยที่กำลังจัดระเบียบบ้านของตัวเองอย่างจริงจัง ส่วนข้างบนบนท้องฟ้า คือแสนยานุภาพของกองทัพอากาศไทย และสหรัฐอเมริกาที่กำลังผนึกกำลังกันอยู่ มันคือการส่งสัญญาณสองชั้นที่แนบเนียนและแยบยลที่สุดเลยครับ เป็นสารที่ส่งตรงไปถึงรัฐบาลกัมพูชาอย่างไม่อ้อมค้อมเลยว่า นี่คือเขตอธิปไตยของประเทศไทย และเรามีชอบธรรม มีความพร้อม และมีมหามิตรที่แข็งแกร่งที่สุดยืนเคียงข้างในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติเราอย่างถึงที่สุด อือหือ สารที่ทรงพลังขนาดนี้มันจึงเป็นการปิดประตูทุกบานเลยครับ ปิดโอกาสที่อาจจะเกิดการโต้แย้ง หรือการพยายามสร้างสถานการณ์ใดๆ จากฝั่งตรงข้ามให้หมดสิ้นไป เพราะทุกคนเห็นภาพตรงกันแล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่ไทยจะเล่นๆ และไทยก็ไม่ได้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวด้วย นี่แหละครับ คือเกมการเมืองระหว่างประเทศที่คนธรรมดาอย่างเราๆต้องอ่านให้ออก ต้องมองให้ทะลุ แล้วเราจะเข้าใจเลยว่า ทุกการเคลื่อนไหวบนกระดานโลกใบนี้ มันมีที่มาที่ไปและมีความหมายซ่อนอยู่เสมอเลยครับ ทีนี้พอเราปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะ ปฏิบัติการปิดเกมหนองจานในครั้งนี้ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของทหารกับการจัดระเบียบชายแดน แต่มันคือภาพสะท้อนของประเทศไทยในยุคใหม่ ที่มีความกล้าหาญในการตัดสินใจ มีความเด็ดขาดในการกระทำและที่สำคัญคือ มีศิลปะในการเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศที่แยบยลและชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น เป็นการลุกขึ้นมาบอกกับทุกคนว่า ประเทศไทยต้องมาก่อน ผลประโยชน์ของคนไทยต้องมาเป็นลำดับแรกเสมอ และผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยหากเรามองด้วยหัวใจที่เป็นธรรม เราจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่การรังแกเพื่อนบ้าน ไม่ใช่การสร้างความขัดแย้งเลยแม้แต่นิดน้อย แต่มันคือการจัดระเบียบบ้านของตัวเองให้มันสะอาดเรียบร้อย ให้มันปลอดภัยจากปัญหาและอาชญากรรมต่างๆ นานา ซึ่งเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่เราสามารถทำได้บนผืนแผ่นดินของเราเอง เพื่ออะไรนั่นนะครับ ก็เพื่อความมั่นคงและอนาคตที่ดีของลูกหลานของเราทุกคนยังไงล่ะครับ และแน่นอนที่สุดครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคนไทยจำนวนมากในวินาทีนี้ ผมเชื่อว่ามันคือความรู้สึกภาคภูมิใจ ความรู้สึกมั่นคง และความรู้สึกสะใจลึกๆ ที่ได้เห็นประเทศของเราแสดงความเข้มแข็งและชัดเจนในการปกป้องอธิปไตยของเราเองอย่างสมศักดิ์ศรีเสียที นี่คือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยที่จะได้เห็นมาอย่างยาวนาน และในที่สุดวันนี้เราก็ได้เห็นมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว แล้วคำถามสุดท้ายที่น่าติดตามต่อก็คือ แล้วหลังจากนี้ล่ะ สถานการณ์ที่ชายแดนจะเป็นอย่างไรต่อไปท่าทีของเพื่อนบ้านเราจะออกมาในรูปแบบไหน และทิศทางของเศรษฐกิจชายแดนหลังจากการขีดเส้นประวัติศาสตร์นี้จะไปในทิศทางใด อืม เรื่องราวเหล่านี้ยังไม่จบลงง่ายๆแน่นอนครับ และแน่นอนว่าช่องสรุปสั้นของเราจะเกาะติดทุกเคลื่อนไหว และจะนำมาย่อยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในมุมที่ลึกซึ้งที่สุดอย่างแน่นอน เพราะการที่เราเข้าใจเรื่องราวความเป็นไปของบ้านเมืองเรา มันก็คือการทำให้เรามองเห็นภาพอนาคตของตัวเราเองได้ชัดเจนขึ้นด้วยเช่นกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ